PUBG Battle Girl กลับมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ อยู่กับสี่สาวเหมือนเดิมเลยแล้วก็พวกเรานะครับต้องบอกครั้งนี้แล้วพี่อาร์ตท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับ
เราอยู่กับสี่สาวแล้วเราน้องๆเนี่ยมาเต้นในท่าเต้นของเกม PUBG ในเกม
เป็น emote ในเกม
น่ารักสดใสกันไปต้องบอกวันนี้ฮะเรามาเสน่ห์ปลายจวักกันบ้าง
ใช่ครับใช่ครับ เฮ้ย
คอนเซปต์คือทำอาหารเช้าให้นักกีฬา PUBG กินฮะ
เป็นอาหารเช้านะ
อาหารเช้า
เบาๆเบา
ถูกต้อง
ปกติกินเช้ามาด้วยเหรอครับหมายถึงเกมเมอร์
ๆเออ
อะไรนะ
ปกติกินเช้าเหรอ
ปกติกินอะไรดีกว่า
<laughs> มื้อแรกประมาณเที่ยงนะผมว่านะฮะ
ปกติคุณซื้อกินไหม
ก็ซื้อบ้างเวลาหิว
ซื้อบ้าง <laughs> เวลาขาดนะ
ครับ เวลาขาดก็มีแวะซื้อบ้างอาหารครับอาหาร
ขาดอาหารทำอย่างนี้ นะ โอเค
ปกติสาวๆของเราทำอาหารบ้างอยู่ไหมฮะมีใครทำอาหารบ้างไหม
ดี
ทำครับ
นี่จริงจังแล้วให้ถาม
ทำอะไรครับ
ทำมาม่าครับ
ทำมาม่านะ
เนี่ยเราถามก่อนนะ
ทำอีกกึ่งนะ
มาม่านี่ถือว่าทำด้วยเหรอครับ
แต่ปกติทำอย่างอื่นได้ไหมหรือทำแต่มาม่าเลย
เออ
แบบไข่ดาว
ไข่ดาว
ไข่ต้ม
โอ้ไข่ต้มอะไรเงี้ย
ไข่ลวกมีไหม
ไข่ลวกมึงไปโอ้น้องฟ้าล่ะปกติทำอาหารไหม
ปลาบ้าล่ะ
ทำค่ะแต่ว่าไม่ได้ทานเอง
เดี๋ยวผมทานให้วันนี้
ดี
เออเดี๋ยวทาน
ผมจะกินให้หมดเลย
มาแรงเหมือนกันนะพี่แม่เราเนี่ยนะฮะ
น้องไม้ดีกว่า
น้องไม้เลยครับ
ค่ะทำทุกคืนเหมือนกันค่ะทำมาม่า
เป็นมาม่า
อ้าวโอ้ย
ส่งเครื่องไหมล่ะ
มาม่ามาม่า
อ๋อส่งเครื่องไปส่งเครื่อง
อ้าวทำไมกล้าเล่นพี่ก็กล้าเล่นเหมือนกันลูกเอ้ยอ่ะวันนี้ที่บอกคือต้องแบ่งทีมกันด้วยนะครับพี่อาร์ตท่าน
ลงเครื่อง
ครับ
ผู้ชมครับแล้วก็เราจะให้น้องดีดีดาด้าเนี่ยแยกออกจากกันคนละทีมกันนะ
ถูกต้อง
กติกาสากลโลก
ครับ
ต้องปล่อยยิงฉุบกัน
ปล่อยฉุบกัน
ดีดีดาด้าเนี่ยปล่อยยิงฉุบกันใครชนะได้เลือกจะอยู่กับใคร
กี่ทีกี่ทีทีเดียว
ทีเดียวเลยรู้เรื่องเลย
เฮ้ยมีหักนิ้วก่อนด้วย
เออ
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
เราจะจริงจังอ่ะรู้
อ่ะพี่วัดจัดการเลยพี่ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ชนะได้เลือกก่อนนะได้เลือกเมดก่อน
ได้เลือกก่อนนะเลือกเลยแค่นั้นเอง
กี่รอบคะสามรอบหรือหนึ่ง
รอบเดียวเลยเลือกเลย
รอบเดียวรอบเดียว3 2 1
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
เรียบร้อย
เรียบร้อยดีดีเป็นคนเลือกจะอยู่กับพี่ฟ้าหรืออยู่กับพี่ไมค์จะลูก เอาแล
สบ้ตา
ว
จะ
กัน
พี่อยากอยู่กับหนูไหมคะอยากอยู่กับหนูไหมคะ
ช่วยได้ไหมอ่ะอะไรนะคะ อยากค่ะ
เอามา
แล้วหนูอะอยากอยู่สองคนเลย แต่ว่าน้องน้องเลือก
ดีดีอยู่กับเลือกพี่ฟ้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ดีดีอยู่กับฟ้าฟ้านะครับแล้วก็พี่ไมค์เนี่ยอยู่กับทางน้องดาด้านั่นเอง
ดาด้า สลับเลยสลับเลยนี
น้องช่วยพี่ช่วยพี่นะคะ
่
โอเคค่ะ
มีพวกผมไหม
ถูกต้อง ฮะ
พวกผม
ไม่พวกเรารอกินฮะ
หรอหรือว่าต้องทำด้วย
ถูกต้อง
พวกเราให้กำลังใจฮะ
คืออยากจะบอก น้องทั้งสี่คนนะฮะไม่ว่าคุณจะอยู่ทีมอะไรก็ตามเนี่ยซีอิ๊วมันค่อนข้างเค็มเหมือนกัน นะครับเพราะว่าทีมงานพีทไปบอกว่าเรากินได้ทุกอย่างนะพี่
ใส่ให้น้อยที่สุด ครับ
ต้องกินแล้วแหละ
มาดูกันน้องๆจะทำอาหารได้โหดมันฮาสนุกอร่อยแค่ไหน
กินได้หรือเปล่า
เดี๋ยวให้กรรมการไปประจำที่ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาทำอาหารกันครับ
ไปครับ
ครับ
เอาละท่านผู้ชมครับเราให้กรรมการกิตติมศักดิ์ขึ้นไปนั่งข้างบนแล้ว
ขึ้นไปแล้วฮะ
นั่งแท่นแล้วนะ
อย่างยากลำบาก
ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับน้องๆทั้ง4คนจะต้องมาทำอาหารให้เราทานกันคอนเซปต์คืออาหารเช้าของชาวพับจี
ครับผม ใช่
อันนี้อยากถามด้วยคือว่าเราเป็นคนทำอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ครับ
เราไม่ต้องกินใช่ไหมคะ
เราไม่ต้องชิมใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะลูก
ใช่ใช่
แม่คนลุกว่ะ
เต็มที่
ทำให้เรากินนั่นแหละฮะ
ใช่
โอเค
ครับทำให้เราทาน
โอเคก็เดี๋ยวให้น้องๆเนี่ยเลือกวัตถุดิบเลยแล้วกลับมาที่
อ่า
station ตัวเองแล้วก็ทำอาหารได้เลย
อ่า
โอเคปิ้งก่อนไหมอะ
ปิ้งก่อนอันนี้เนยทาไหมครับ
ปิ้งเนาะ
เดี๋ยวเราค่อยปิ้งกันโอเค
เอาไม่ไหม้หรือไม่ไหม้คะ
เอาไหมเอาไหมไม่
ไม่ไหม้
ไม่
งั้นเอา
เราทำสลัดกัน
ฝั่งนี้มีการใช้อกไก่ด้วยนะครับพี่อู
ใช่ครับ
ใช้หมดเลยค่ะ
ฝั่งนี้เนี่ยท่านผู้ชมมีสลัดผัก
อกไก่ ใช่
แล้วก็มีน้ำสลัดเรียบร้อยแล้ว
เชิญครับ
เราต้องอันนี้มันต้องจิกๆอ่ะ
มีขนมปังไส้กรอกปูอัดโบโลน่าแฮมอกไก่
ถ้ามันเป็นเส้นๆ
อกไก่เนี่ยยังไม่ถูกหมักนะฮะ
ใช่อะไรวะ
ไม่เรามั้ง
ทำไมมันไม่ขึ้นมาพี่
บอกว่าอกไก่เนี่ยยังไม่ได้ใหม่เลยยังไม่ได้หมักแต่ถ้าอกหักก็ต้องเป็นคนใหม่เว้ย ฟังผมสิ
ได้แล้วแหละ
ของผมเริ่มมีการซอยไส้กรอกครับ เฮ้ยหั่นไส้กรอก
หั่นไส้กรอก
ไม่มีใคร ขัดกูเลยอ่ะ
กำลังเคิร์ฟอยู่ตอนนี้
หั่นไส้กรอก
หั่นไส้อันนี้มีการโอ้โหนี่วิธีการหั่นไก่ของเขาครับ
เฮ้ย
หนูรู้ว่าแบบชาวเกมเมอร์เขาจะไม่ค่อยมีเวลาในการเคี้ยวทุกอย่างก็เลยจะต้องเล็กๆ
ผมขออนุญาตชิม ถ้าจะป่นไปเลยถูกไหม
เชื่อใจหนูไหมคะ
เชื่อใจครับ
เอาอะไรนะจ๊ะไม่เอาซอยๆ
จริงเหรอคะ
จริงครับ
อ่ะ
มองตาแล้วบอกค่ะ
กลัว
มองตาแล้วบอกด้วย
อยากเอาอันนี้รอให้มันมีแพรมๆแล้วเราใส่ในนี้ดีไหม
เชื่อใจจะลูก
โอเคมองตาหนูเลย
อย่าให้พี่มองตาลูกเลย
เฮ้ยยังไม่มองตาเล ย
ไม่กล้ามอง
เลยสองรอบ
ไอ้เอ้ยมันเป็น14ครั้งหนึ่ง
สวย
มีดมด้วยนะฮะ
ดมหรือถุยครับ ดมนะคุณเจ๊กดีๆขอลาลีลันกล้องหน่อยครับในฐานะกรรมการ ดมหรือถุย ดมนะ
โอเคได้ครับ คือเหมือนกับเขาก็เป็นการทำไส้ขนมปังฮะใช่ไหมครับ
เอาดีๆ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอาขนมปังมาประกบกับไส้ตรงกลางถือว่ามาได้อยู่สำหรับวันนี้
ขนมปังได้แล้ว
อยากชิมไหมคะ
ขนมปังเอา
ชิมไม่ได้เลยเดี๋ยวรอชิมทีเดียว
ไม่เป็นไรหรอกลูกเอ้ย ลูกอยากทำอะไรอะ
ไม่เป็นไรนะขโมย
เอาที่ลูกบรรเจิด เลย
อันนี้ขโมยไปก่อน
เมื่อกี้ที่ดมไปนี่คือกลิ่น
ใช่
ไม่หนูแค่
ปกติดีใช่ไหมฮะ
น่าทาน นี่ไง
พี่ทำหวานนะ
นึกว่าจะไม่กลิ่นบูดเข้ามาด้วยเข้ามาด้วยครับพี่
น่ารัก
พี่ทำหวาน
ตกใจทุกคน
อันนี้ไว้ ตรงข้างบนไหมคะเพราะมันเป็นลาย
ตกใจทุกคน
อย่างเงี้ยเฮ้ยมันเป็นลายด้วย
เออมันมีลายคนยิ้มตัวอะไรยิ้มด้วย
อะไร
ซาร่าก็อยู่ทีมนี้ลูกมัน
ช่วยพี่ก่อนเหรอช่วยพี่ก่อนอะไรพี่
ดูดิดูดิ มันเป็นลายอะไรด้วยอ่ะ
คืออะไรหรออะไรอ่ะ
อันน่ารัก
อ๋อมันเป็นลายนี้เลย
เฮ้ยจริงเหรอ
ลายเครื่องลายเครื่องมัน
ตกแต่งจานอะไรเงี้ย
ลายเครื่องเหรอ
ได้
เราจะดูว่าการที่เชฟของเราเนี่ยนะครับ
เราอยากผสมไป
เลือกใช้วัตถุดิบได้อย่างครบถ้วนดีหรือเปล่านะ
บางทีครบเครื่องข้าวแดกไม่ได้ก็มีเหมือนกันนะครับเฮ้ยหั่นเป็นรูปหัวใจ
แยมตัดกับแยมเงี้ย
หยุดหยุดหยุดก็จะโชว์รายการเก็บมีดก่อน
พี่เสียว
นะครับของทางนี้เรียบร้อยแล้ว <coughs> เท่าที่ดูเนี่ยเป็นแซนด์วิชแล้วมีสลัด ผสมเป็น layer ไป ของพี่อาร์ตเนี่ยประมาณไหน
ของผมเนี่ยเป็นการทำแซนด์วิชที่เป็นของคาวนะก็คือส่วนผสมปูอัดแยกไปจานหนึ่งและอีกจานหนึ่งเนี่ยเป็น top ด้วยผลไม้ครับ นะฮะ สองแผ่นด้วยกันก็คือแผ่นที่เป็นองุ่นและแผ่นที่เป็นส้ม นี่ฮะ
เอาละครับผมบอกเลยว่าตอนนี้ไม่มีใครตัดสินได้ฮะต้องตัดสินจากคณะกรรมการเราข้างหลังนี่แหละครับเดี๋ยวไปดูเขาว่ารสชาติเป็นอย่างไรเดี๋ยวรับชมกันครับ
ไปฮะ
มาฮะท่านผู้ชมครับอย่างที่บอกครับว่าตอนนี้เราแบ่งออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ถูกต้อง
ก็คือ4จานก็คือเรา4คนเนี่ยกำลังจะขึ้นเขียงแล้ว
ใช่ฮะ
นะครับผมมาพูดถึงเมนูนิดนึง คอนเซปต์ของจานนี้คืออะไรอ่ะมันทำอะไรบ้างแบ่งยังไงบ้าง
มีคาวแล้วก็หวานค่ะ
มีคาวแล้วก็หวานนะคะ
มีเป็นองุ่นใช่ไหมคะกับแยมแล้วก็มีส้มกับแยมแล้วก็ แยมสับปะรดค่ะแล้วก็แซนด์วิชยัดไส้ค่ะ
โอเค ส่วนทานนั้นล่ะพี่อาร์ต
ฝั่งนี้เป็นไงบ้างฮะ
ช่างนี้ก็เป็นแซนด์วิช3ชั้นค่ะด้านล่างเป็นแยมสตรอเบอรี่ตรงกลางเป็นสลัดค่ะแล้วก็สลัดปูอัดแล้วก็ด้านบนเป็นแฮมกับไส้กรอก
เริ่มจากพี่ก่อนเลยผมให้พี่เป็นแขกกิตติมศักดิ์
โอ้โห
เป็นเกียรติ
เป็นเกียรติ
ครับผมเป็นเกียรติ
อันนี้ผมกินฝั่งนี้ก่อน
ข้าวก่อนก็ได้ค่ะ
ข้าวก่อนแล้วค่อยตามด้วยหวานฮะตัวที ครับ
ชิมพร้อมกัน
ให้หมดเลยค่ะ
ว่าทำไม
อย่ากัดใช่ค่ะ
ตบตูดนะตบตูดตบตูด แม่ตูดแน่เลยเราเลย
อุ้ยยังไง
ผมว่า
เห็นไหม
ยังโอ้
ผมว่ามายองเยอะไปนิดนึง
โอ้ย
แม่ภาพตัดมาอินเสิร์ต
เขาเอาไปทั้งจานเลยค่ะ
ใส่กันอะไรก็อร่อย
นี่ขนาดหนูใส่ซอสไปแล้วนะเนี่ยยังไม่ตัดอีกเหรอคะ
ซอสไม่รู้สึกครับซอสไม่รู้สึก
แล้วใส่เยอะ
ผมว่ารู้สึก
ต้องเยอะกว่านี้
กินเลยกินเลยกินพร้อมกันเลยจะได้แบบ รู้สึกเหมือนกัน
ผมแอบไปกินก่อน
ชอบแอบกินอีก
มานี่แล้วอยากถึงกินแซนด์วิช
แอบกินอยู่แล้ว
บอกเลยสะดุ้งโหยงหลายคนเลยนะ
มากินตรงนี้
สำหรับพี่นะพี่แว่นนะ ไอ้คาวอ่ะตัดไปเลยผมว่าไอ้หวานเนี่ยอร่อยมากเลยสองอันเนี่ย
เฮ้ยหวานอร่อยมาก
หวานอร่อยแต่คาวคือ มายองเยอะไปนิดนึงอย่างที่บอกอ่ะก็เลยตัดไปดีกว่าผมว่าอันหวานอ่ะสองอันอ่ะอร่อยมาก
ต้มอร่อยว่ะ
อร่อยเลยแหละ
เห็นมา
ทางนี้บ้าง
มา
ทางนี้ก็ต้องทีเดียวหมดคำนะคะ
โอ้
ทีเดียวหมด
อันนี้ต้อง
ไม่ได้หรอ
โอ้โหคำเดียวไม่ไหวเลย
แบบกัดทีเดียวพร้อมกันปะ
อันนี้คืออะไรหัวใจอะครับ
หัวใจ
อุ้ยหัวใจใครอ่ะ
ทำไมคุณหยิบกันมีหัวใจ
ผมว่าทำไตมาดีกว่านะ
ทำไมอ่ะ
เพราะตังค์หมดผมต้องขายไตเพราะหัวใจไม่มีค่าพอ
คิมิโนโตะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと
เฮ้ยอะไร
ครับผมถ้าแยกกินทีละชั้นได้ไหมครับ
เฮ้ยพี่
อันนี้ดีต้องกินทั้งอัน
กินทั้งอัน
ไม่ต้องเอาอร่อยอันนี้ไม่ต้องกินทั้งอัน
อันนี้คือดี
ไม่ต้องกินทั้งอันกินทั้งอัน
ถ้ามีคนทำอย่างนี้กินเช้าดีไหมครับ ดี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 
อุ้ยเอา
เพิ่มนิ่งๆหน่อยลูก
อร่อยจัด
สำหรับผมฝั่งซ้ายคาวอร่อยกว่าฝั่งขวาคาวก็อร่อยแต่มันยังน้อยไปนิดนึงเยอะไปนิดนึง
ได้ค่ะเดี๋ยวจะปรับปรุง
เยอะไปนิดนึงส่วนของหวาน perfect
ของหวานอร่อยจริงเลยนะมันสดชื่นเลยอ่ะ
ผมให้ฝั่งนี้
กูรู้อยู่แล้วมึงให้ฝั่งนี้ ครับผม
แต่ฝั่งเนี้ยทำมาชิ้นเดียวแล้วมันรู้สึกแบบมันครบมันครบ
ใช่ใช่ผมคิดว่าตรงนั้นมันสมดุลหมดตรงเรื่องของการใช้วัตถุดิบผลไม้ของหวาน
คุณชาคิดครับ
อันนู้นน่ะจะหนักไปทางแบบครบองค์ประกอบมาก
หนักไปทาง
แต่ว่าอันเนี้ยคือมันจบอยู่ที่อันเดียวแล้วมันได้ทุกรสชาติ
ใส่ใจ
สมดุลอันนี้สมดุล
ของหนูก็มีหัวใจหนูก็
ได้ทางหัวใจไปด้วยเมื่อกี้ ขอบคุณครับ
คุณนะฮะ
ชอบฝั่งไหนฮะ
เริ่มไหมชอบไหนบ้างกัน
ชอบฝั่งซ้าย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと
อาหารเหรอครับ
ได้
น้องกูไปหมดแล้วไปท่านผู้ชมครับอย่างที่บอกครับก็ขับกันไปเป็นอาหารเช้าแต่ว่าลองไปทำกันได้นะผมว่าอันนี้ไอเดียดีนะขนมปังปิ้งเนยแล้วผลไม้ฝั่งนี้ก็แบบเอามา mix กันเป็นสลัดแล้วก็ไส้กรอกแฮมนะครับเอาไปทานกันได้ง่ายๆเป็นอาหารเช้าสำหรับเกมเมอร์ด้วยนะครับก่อนจากไปวันนี้เดี๋ยวให้น้องๆฝากช่องทางกันหน่อยดีกว่าเริ่มจากน้องไมค์ก่อนเลย
ค่ะก็ติดตามไมค์ได้ช่องทางIG CJ อายาลินนะคะแล้วก็ฝากรายการ Spice School ด้วยค่ะ
Spicy Cool
ทางช่องทูค่ะ
ก็ IG ดาราเทียนะคะ DADATHEE ก็ Twitch Kiss Me U KISSMEUW ค่ะ
ก็ฟ้านะคะฝาก YouTube ด้วยนะคะชื่อช่องฟ้าฟ้านะคะ IG ฟ้า55นะคะ FAHHAHA_ นะคะแล้วก็ตอนนี้ก็มีซีรีส์ใน Netflix
ครับ
ใช่ฝากด้วยเรื่องรักล้นพุงนะคะค่ะอย่าลืมไปดูนะคะรับรองว่าหิวแล้วก็อร่อยกว่านี้แน่นอน ค่ะขอบคุณค่ะ
ดีครับ
dd.tira ค่ะเหมือนแต่ละที่นะคะแล้วก็ Twitch ค่ะ Desy 1ค่ะ DESYY 1ค่ะ
ครับ
โอเคครับขอบคุณทั้ง4คนวันนี้ที่เข้ามาร่วมกันนะครับเข้ามาร่วมจอยกันขอบคุณครับอย่าลืมครับท่านผู้ชมครับ PUBG Battle Girl ยังอยู่กับเราแน่ๆยาวๆและคอนเทนต์ต่อไปจะเป็นอะไรฝากติดตามกันด้วยและที่สำคัญที่สุดนะครับฝากเชียร์ทีมไทยทั้ง5ทีมกับ PCS 5 APAC ด้วยตามเชียร์กันด้วยแล้วกันวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ